นี่เป็นผลงานช่วงรอบเย็นนะครับแม่บ้านครับ พี่สาวพันเปลามาตะกร้านึงนะผม การเก็บห้องบ่ยากนะครับผมเขาก็งัด ประมาณนี้นะครับ อืมนี่ครับพี่น้อง เรียบร้อยเขาก็เตัดตัดข่าวจักหน่อยนะผมเพราะว่าเปื้อนดินนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนกับผมมาพบกับบ่าวขุนหนุ่มโรงงานลูกอีสานพัดทินหรือว่าหนุ่มโรงงานอิตาลีนะครับวันนี้บ่าวขุนมาจอบ เห็ดเขียวดีนี่หรือว่าเห็ดขอนสนนะพี่น้องคิดว่าแต่มันบ่ออกนะผมเดี๋ยวบ่าวขุนจะให้เมืองว่า มันออกแบบใดแล้วก็เป็นลักษณะแบบใดนะครับ นี่ครับพี่น้อง กำลังตะมุตะมิอยู่นะครับ นี่ครับเป็นกำลังออกนะครับผม บางกอมันก็ออกมาแล้วก็นี่ครับ ลักษณะ เห็ดขอนสนเหลืองนะพี่น้องเห็ดขอนสนก็จะมี หลากหลายชนิดนะผมว่าจะเป็นสีดำออกตามเพื่อนแล้วออกตามต่อนะผมเดี๋ยวมันนี้บ้าคุณก็จะเฝ้าเก็บนะเพราะว่า คนอาจจะมาเมืองเพราะว่าอากาศดีนะครับผมครับพี่น้อง การเก็บห้องบ่ยากนะครับผมเขาก็งัด ประมาณนี้นะครับ อืมนี่ครับพี่น้อง เรียบร้อยเขาก็เตัดตัดข่าวจักหน่อยนะผมเพราะว่าเปื้อนดินนะครับ การเก็บก็บ่ยากนะผมก็ งัดเอาประมาณนี้นะครับ นี่ครับผม ของกองไว้เขาก็จังมาตัดที่หลังนะเพื่อ ความรวดเร็วนะครับ นี่ครับผมดอกใหญ่ครับใหญ่แน่
Uh, yeah. Bring you up. Yeah, come on.
털털했던 나를 확 바뀌게 한 건 너. 나를 거울 앞에서 서성이게 만들어버린 너. 예전엔 화장도 안 하고 대충 입던 나인데 이젠 어울리는 옷에 관심이 더 생겼어. 너에게 잘 보이려 화장을 하고 뭘 입을까 고민을 하는 나. 예뻐지고 싶어. 너를 처음 본 순간 나만 보게 하고 싶어. 다른 곳은 보지 마. 예뻐지고 싶어. 더 빠져들도록 다른 사람이 오지 못하게 예뻐지고 싶어.
친구들이 나보고 변했다고 말을 하며 나를 비웃고, 근데 나도 내가 변할 줄은 몰랐어. 너 때문에 내가 변할 줄은 몰랐어. 어. 예뻐져라 예뻐져. 너만 내게 빠져들 수 있게 예뻐져 예뻐져. 어. 예뻐져라 예뻐져. 그 누구도 다가올 수 없게 예뻐져. Yes, come on.
지금도 네 모습 자꾸 떠올라. 너를 만나러 가고 싶은데 우, 예뻐지고 싶어. 너를 처음 본 순간 나만 보게 하고 싶어. 다른 곳은 보지 마. 예뻐지고 싶어.
ตอนแรกบ่าวขุนก็เก็บเรียบร้อยแล้วนะครับได้ประมาณกิโลหนึ่งนะพี่น้อง นี่ก็เป็น กอข้างๆกันนะครับเป็น กระเพิ่งออกนะพี่น้องนี่ครับ อันนี้เป็นเห็ด ขอนสนเหลืองนะพี่น้อง ครับ เราก็จะดึงเอาประมาณนี้เลยนะครับผม หลายคนก็คิดว่ามันบ่ออกนะผมเพราะว่า สองอาทิตย์ฝนตกแล้วก็อากาศหนาวนะผม แต่เป็นก็มักอากาศประมาณนี้นะพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวขุนเก็บแล้วบ่าวขุนจะพาไปย่างต่อนะครับว่าเพิ่นสิออกอีกบ่นะผม เจอแล้วครับพี่น้องอู้กอนี่แบบ กำลังพอดีเลยนะครับเดี๋ยวจะพามาเบิ่งว่ามัน งามขนาดใดนะครับแต่กอบ่ใหญ่แต่ว่าก็ ตะมุตะมีนะพี่น้อง นี่ครับผมเห็ดขอนสนนะครับ ผึ่งตะมุตะมีนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวผลกอหนึ่งครับพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปมาอีกกอหนึ่งนะครับ กอนี้ก็ถือว่าบ่ใหญ่นะครับผมแต่ว่าก็ ดอกพอดีนะครับ เพิ่นก็สิออก ให้ต่อใหม่นะครับผม นะครับ เอาก็ติง่ายเอาเลยนะครับ โอ้โหมีห้อยทากกินเล็กน้อยนะครับผม เดี๋ยวไปเอากอ ที่บ่าวคุณเห็นเมื่อกี้นะครับ การเอาเขาก็ตีง่ายประมาณนี้นะครับ ง่ายหรือว่างัดนะพี่น้อง นี่ครับประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาตัดตรงที่ดำๆมันออกนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาตัด ตรงที่ดำๆมันออกนะครับผม นี่ครับเขาก็จะมาตัดตรงที่ดำๆมันออกนะครับผม ประมาณนี้นะครับ อ่ะเสร็จแล้วครับผม ไปหารุ่นกันต่อเลยพี่น้องว่ามันจะมีอีกบ่นะครับผม ตรงนี้กำลังตะมูตะมีนะพี่น้องนะครับ เห็ดขอนสนนะผม โอ้ แม่บ้านเพิ่นว่ามันบ่ออกแล้วเพิ่นว่ามันหนาว เบ้าคุณบอกว่าโอ้ไปหยังสิบ่ออกครับอากาศแบบนี้นะมันมักนะพี่น้องนะครับ อันนี้ก็สิบ่เอานะพี่น้องก็สิไว้ให้มื้ออื่นมื้อฮื้อก็ให้มันใหญ่พอดีจังสิมาเอานะครับถ้าคนบ่มาเอาก่อนนะผม อ่ะย่างต่อครับ นี่ก็น้อยๆครับพี่น้อง ก็ยังบ่สามารถเอาได้นะครับ ก็คิดว่าประมาณอีก สองสาม มื้อนะพี่น้องถ้าคนบ่มาเอาก่อนนะผม เพิ่นก็สิออกประมาณนี้นะครับเป็นกอเป็นดอก ก็แล้วแต่นะครับผม แต่ว่าส่วนมากก็จะเป็นกอนะครับ บ่าวขุนก็มาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอโทษท่านพี่น้องนะครับผมที่ บ่ได้ถ่ายอยู่ในป่าช่วงสุดท้ายนะเพราะว่า แบตโทรศัพท์บ่าวขุนหมดนะครับผมเพราะว่าอากาศเพิ่นหนาวนะครับผมโทรศัพท์ก็ปรับสภาพบ่ทันนะผมเดี๋ยวแซมมึงว่าผลงานบ่าวขุนได้หลายปานใดนะครับพี่น้อง นี่ครับผมผลงานของบ่าวขุนวันนี้นะครับ เห็ดขอนสนครับพี่น้องอันนี้ก็เห็ดขอนสนดำนะครับ ซึ่งก็ออกเป็นกอคือกันนะพี่น้องนะครับลักษณะกติ ตามูแต่มีสีดำประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นพี่สาวได้นะครับผมซึ่งเราก็ไปหาคือกันนะผมไปคนละป่านะครับ อันนี้เป็นเห็ดขอนสน น้ำผึ้งนะครับผมเป็นสีเหลืองนะพี่น้องกติแตกต่างกันนะครับ อันนี้พี่สาวเพิ่นได้มานะผมก็ประมาณกิโลหนึ่งนะบ่าวขุนก็ได้ ประมาณกิโลหนึ่งคือกันนะผมนะครับ เพิ่นก็เพิ่งขึ้นนะผม ดอกประมาณนี้กะติแซ่บนะพี่น้องเอามาผัดหรือว่ามาแกงนะครับปฏิกรุบกรุบนะครับผมส่วนมากกะ สิบ่เอานะครับเพราะว่ามันยังน้อยอยู่แต่ว่าพี่สาวเพิ่นก็เอามาเพราะว่า ย่านคนเอียนไปเอาก่อนนะครับส่วนมาก ก็สิเอาประมาณนี้นะครับผมกะติพอดีนะครับ ก็ประมาณนี้นะผมโอเคครับขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะพี่น้องเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า เพราะว่าอาจสิขึ้นหลายกว่านี้ครับเพราะว่าเมื่อนี้ก็ถือว่าเป็นเมื่อแรกที่ไปหานะผมก็เพิ่งขึ้นเป็นรอบที่สองนะพี่น้องเพราะว่าฝนตกมากับเกือบสองอาทิตย์ บ่มีฮอดเวลาสิไปหาเพราะว่ามันฝนตกตลอดนะผมแต่ว่ามื้อนี้ก็แดดออกก็เลยมีเวลาไปหานะพี่น้องก็ได้มาประมาณนี้นะครับเบิ่นฝนก็สิตกอีกแล้วพี่น้องก็ทั้งอาทิตย์ครับผมแต่ว่าก็คิดว่าก็ยังสิออกเรื่อยๆนะครับผมโอเคครับขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะครับเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
ไปป้าเพิ่งเอาแต่ตะช่างสีแดงค่ะ